สวัสดีครับ พบกับ Buffalo GOAL นะฮะในเกม FC MOBILE นะครับ วันนี้ก็จะมาลงแรงนะฮะ3เกมฮะหลังจากที่เราซื้อตัวละครใหม่นะฮะ หลายตัวเลยนะ ตัวแบบเนี่ยหลายดาวฮะเม็ดน้ำเงิน เม็ดส้ม เม็ดม่วงฮะโซคราเตสเม็ดแดงเงี้ยฮะมาดูกันว่า ประสิทธิภาพในการ ลงแรงนะฮะ จะดีไหม จะเล่นง่ายไหม จะชนะไหม มาดูกันฮะ เอาละฮะ เริ่มเกมก็เป็นฝั่งเคลียร์ฮะ มาด้วยแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ เป็นแผนที่ถนัดจากภาคที่แล้วฮะ ช่วงนี้ก็ได้เล่นบ่อยนะฮะ เล่นบ่อยเลยแล้วก็ เอาด็อกบาร์ฮะ โอ้โห หลุด เป็น corner ฮะ เล่นบ่อยเลยแล้วก็ เปิดได้ตัวดีด้วย ป้ายยาได้มา 200-300M อ่ะ ก็เลยเอามา ซื้อตัวเล่นนะ แต่ก่อนตัวสู้เขาไม่ได้มันเบื่อไงตอนนี้ตัวดีละ เอาละมาดูเกมมันต่อฮะโซคราเตส โลธามาทิอุส ฟาวโอ้ปวดหัวเลยทีเดียวฮะ ฟรีคิกจากใครวะเนี่ยเบอร์10โอ้มองไม่ทันมาทิอุสเหรอ เบอร์10ไปเล่นกลางรับซะงั้นเอาแล้วฟาวครับยังไงครับลูกนี้ โอ้โห ถือบอลออกนอกเขตฮะ ถือบอลออกนอกเขตนะอันนี้ก็เล่นไปแล้วนะก็กลับมาพากทีหลังนะฮะ ทำอะไรไม่ถูกฮะเป็น AI ยิงไปเองฮะแล้วเป็นมาริโอนอยเออร์ครับทุ่มเร็ว ติดสกเตสฮะเราเป็นจอร์ดี้อัลบา มาที่มิเชลบัลลักฮะ บัลลัก สกเตส หมุนอยู่ fake shot แล้วสับด้วยซ้ายฮะโอ้โหเรียบร้อยครับ นำไปละ1-0นะฮะโอ้โหเม็ด นิ้วแดงมาเลยฮะสกเตสเม็ดส้มฮะแต่ว่าหาตัวอัพยากเหมือนกันนะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการที่จะอัปเกรดนักเตะนะฮะ หาตัวยากนะฮะ เอาละฮะเป็นฝั่ง ชื่ออะไรวะเนี่ยดีอะไรเนี่ยได้เขี่ยนะฮะ กุลิตแทงขึ้นมาโอ้โหเปเล่นะเป้าฮะ เป็นเปเล่ฮะเปเล่แม่งเก่งจริงอ่ะตัวเนี้ยเอาเราจะ fake shot ฮะ จะเล่น change เมื่อกี้แล้ว กดทำทางไปเป็นด็อกบาร์ฮะ ทำยังไง โอ้ยโดนโลลองบองฮะแท็กเข้าไปฮะ จะสวนกลับเร็วฮะซัมบอตต้ามาเปเล่ วินิซุสจูเนียร์ ซัมบอตต้าอีกครั้งแล้ว เปเล่ฮะ โยนมาจอร์ดี้บาร์แย่งได้แล้วเป็นอุ้ยมั่วหมดแล้วฮะ โซคราเตสเก็บบอลได้ลูกุลิตจะสวนกลับเร็วแทงมาดร็อกบาร์ดีเจดร็อกบาร์แล้วกุลิตวิ่งไปแทงฮะ สามเหลี่ยมทะลุช่องฮะโอ้ถ้า สมัยก่อนนี่สามเหลี่ยม 1-2 นี่คือแบบขั้นเทพนะวินนิ่ง3นะฮะประมาณนี้อ้าวแล้วส่งยังไงฮะโอ้ลูกนี้ ดูกันยาว3เกมมา21นาทีฮะมาดูการเล่นของผมด้วยนะ เอาละเรามั่วครับมั่ว2ฮะ แล้วแท็กได้อยู่ น่าจะจบครึ่งแรกด้วย1-0นะโอเคฮะจบครึ่งแรกฮะ ก็พยายามที่จะอัปเกรดหาตัวมาอัปเกรดนะครับแล้วก็ จะไต่ขึ้นแรงล้านนะ ด็อกบาร์ในราคา5ล้านหรือ10ล้านเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับเก่งนะผมก็ในแรงที่ผมอยู่นะสูงกว่านี้ไม่เคยเล่นนะฮะ ก็ต้อง บอกไว้ณที่นี้ด้วยฮะ กุลิต แล้วชิงมาเร็วฮะเอา เป็นพัทเทอุสฮะเข้าบอลว้าวฮะ ดูฮะ วิ่งเลยบอลไปเล่เตะลอดดากเฉยแล้วฮะ เอาจุ๋ยโอ้ เรียบร้อยอะ เสมอละ1-1ฮะ เราเคลียร์มาครับสเต็ปผมก็ประมาณนี้นะขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างฮะ แต่นักเตะเหมือนจะวิ่งมั่วๆหน่อยนะฮะ ชิโนล่าครับลงมาล่วงบอล บัลลักด็อกบาแทงกุลิตทำยังไงม้วนอยู่ กุลิตทำยังไงแล้วสับโอ้โหติดฮะ ยังสวยตรงนี้ลูกกุลิต กุลิตเปิดมาแล้วไปโลลองบองฮะเรียบร้อยฮะ ขึ้นนำอีกครั้งฮะ2-1นะโลลองบองฮะ โลลองบองเนี่ยผมได้มาฟรีด้วยนะ เป็นตัวฟรีนะครับแล้วก็เอามาอัปเกรดฮะใช้ มาสเคลาโนหรือดูเด็กเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ครับมันหลายเดือนแล้ว ผมไม่แน่ใจผมอ่านในกลุ่มผมรู้สึกว่าเขาอัพ patch ใหม่เหรอ ให้มันเร็วขึ้นหรือยังไงฮะไม่แน่ใจ เอาโดนตัดบอลนะกุลิตจะสวนกลับฮะซุดจูเนียร์ สปีดขึ้นมาโอ้โหแล้วพาทัวร์ครับแล้วยกมาไม่ได้ แล้วโมงกันอยู่ผมนักเตะตัวสูงทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องลูกโมง จะสวนกลับเร็วได้ไหมลูกนี้ดีเย่ด็อกบาร์หมุนอยู่พาทัวร์อยู่ สคเตสแทงอุ้ยตัวบนหลุดแล้วฮะเมื่อกี้มองไม่ทัน ชิโนล่าด็อกบาร์มิเชลบัลลักฮะมิเชลบัลลัก fake shot แล้วม้วนอยู่แล้วเปิด โดนสกัดบอลมาแถว2ฮะเอาละฮะจะสวนกลับเร็วเปเล่ นุชจูเนียร์ เคียซ่าแทงมาซินดีซีดานะครับเราดึงจังหวะนี่ฮะ เปาโรมาดินี่ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ถ้าหลุดก็เกมฮะ มาแล้วฮะ แล้วเปิดโอเคหมดเวลาครับเกมแรกก็สามารถเอาชนะไปได้2-1นะฮะ เอาละฮะมาเกมที่2ครับเจอ 960,000 ฮะชื่อบอลไวเปอร์นะครับ เป็นเกมที่2ฮะสำหรับการลง ranking ฮะในเกม FC Mobile นะฮะต่อเนื่องฮะ น่าจะเล่นนาโปลีนะนาโปลีเมื่อวานนะเจอ โรม่าไม่ใช่ไม่รู้เมื่อวานหรือเปล่าแต่ผมเห็นคลิปนะฮะ เหมือนปีกขวาของนาโปลีจะสวนกลับแล้วโรม่าตัดเกมนะฮะแต่เจตนาตั้งใจยกเท้าสูงอาจจะไม่สูงแต่ เจตนายกเท้า อะไรสักอย่างฮะโดนใบแดงไปเลย ส่วนโรม่าฝั่งโรม่านะครับตัดเกม โดนเหลืองนะฮะ ก็มีดราม่ากันเลยทีเดียวฮะ เอาละฮะเกมขึ้นมาครับมิเชลบัลลักฮะ กระชากมา เปิดด็อกมาแถว2กำลังโม่งอยู่ ตัวใหญ่ฮะไม่กลัวครับนักเตะผมตัวโอ้โหแต่เสียนะครับ บัลลักเนี่ยผมซื้อมาแทน สตีเฟนเจอราร์ดนะ ผมดูแล้ว ผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยเข้ามือนะครับเก่งอยู่แหละแต่ไม่ค่อยเข้ามือผมแล้วกันฮะสตีเฟนเจอราร์ดฮะผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ <laughs> ขึ้นมาทางขวาครับคาร์ลอสอัลเบโต ลากขึ้นมาทำยังไงม้วนอยู่ฮะ จะเปิดมาไม่เปิด แทงมายัดมาด็อกบายึกอยู่ ยิง เอาแล้วเข้าทางครับอย่างนี้ก็ 1-0 สิครับดีเจด็อกบาฮะ โอ้บอลเข้าทางครับมีโชคนะครับลูกนี้จริงๆจังหวะแรกติดไปแล้ว เนี่ยโอ้โหชนหัวเข่าแล้วสะดุดล้มกันเองฮะโอ้โห พลาด เอาละมาเริ่มกันต่อฮะ สีน้ำเงินนาโปลีฮะสีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะเราเบียดมาครับกุลิตเบียดได้ บอลอยู่โซคราเตสแข็งฮะตัวใหญ่แต่โดนแซะฮะ โดนลงบอลได้บอลอยู่ กุลิต มาข้างล่างครับคาร์ลอสอัลเบโตแทงยาวเลยเป็น ชิโนล่าครับแทงมา ด็อกบา แล้วใครเนี่ย โซคราเตสหมุนอยู่ฮะ fake shot ไม่ไปนะไม่ผ่านนะซัมบอตต้าครับเหนียวฮะ โลลองบองครับโอ้โหอ่านเกมดีแล้วเกินนะโลลองบองโซคราเตสลองสับดู โยนยาวมาทางซ้ายเป็นเปาโรมาดินี่โอ้ย fake shot ว่างั้นนะ บาร์โจวะโอ้อ่านเกมผิดครับมาดินี่แล้วแทงมา ติดนะฮะโอ้โชคดี เข้าพวดไปแล้วครับบาดินี่เมื่อกี้เซนเตอร์ของเรานะจบครึ่งแรกฮะนำอยู่1-0ฮะได้ประตูจากดีเจด็อกบาร์ครับ จอร์ดี้ออบาครับม้วนกลับมาโลลองบ้อง แผนอยู่ในแผน 4-1-2-2 Narrow นะฮะใครชอบแผนนี้ก็ ลองเอาไปเล่นดูฮะเล่นคล้ายๆผมเอ้าลืมบอลคาร์ลอสอัลเบโตอะมาจิอุส กุลิต สกเตแทงมาเอาแล้วจ่ายบอลกลางสนามเสียอย่างนี้ จะสวนกลับแล้วฮะคาร์ลอสอัลเบโตลงไม่ทันนะฮะลูกนี้ โอ้พาทัวร์เลยทีเดียวฮะ แล้วม้วนหนึ่งทีแล้ว fake shot แล้วเปิดจอร์ดี้บาโอ้โห หมูไม่ถึงฮะเป็นสัญญาณเตือนแล้วฮะเอลชาราวีลงมาแทนอินซีเย่ฮะ นาทีที่59เราเล่นสั้นมา คาร์ลอสอัลเบโตขึ้นทางขวานะฮะเอาเราอ่านครับเอลชาราวีอ่านมา คาร์ลอสอัลเบโตแทงมาเข้ากลางฮะแล้วยัดเข้ามากลางโดนแย่ง ได้ฟาวล์ฮะ เล่นเร็วมาคาร์ลอสอัลเบโตแทงบาลัก จิโนลาลูกูลิตอุ้ยจะสับแต่ไม่ทัน เสียฟาวล์ฮะ กุลิต เข้าไปกดดันฮะลูกนี้ได้ทุ่มด้วย จอร์ดี้บา เอาเราอ่านเกมฮะ นี่แหละน่าจะปีกขวาตัวนี้แหละชื่ออะไรเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูบอลอิตาลีด้วยฮะ ดูแต่แมนยูเนี่ยดูแล้วก็แพ้ ก็เลยไม่ได้ดูอะไรอีกเลยฮะแล้วขึ้นมาทางขวาฮะจอร์ดี้บา งูจะเอาบายังเร็วฮะแต่ไม่ทัน ประตูประถัง เปิดบอลนี่อุ้ยดีขึ้นโมงฮะแย่งกับกองหน้าเขานะเราจะสวนกลับฮะกุลิต จินลาด็อกบา มาแล้วฮะเรามีทำไงแล้วแทงโอ้แล้วช้าครับ จ่ายไม่คิดนะฮะ ผมเองฮะ <laughs> สัปดาห์นี้แมนยูก็เตะกับแอสตันวิลล่า ตี 3ฮะ ไม่น่าจะได้ดูแล้วช่วงนี้นอนเร็วฮะ แต่ช่วงนี้ติดเกมไอ้นี่ฮะ Teamfight Tactics อะ ของ มันเป็นตัวละครจาก LOL นะแล้วด็อกบาร์ปั่น เรียบร้อยครับเป็นลูกฝั่งฮะ2-0ครับโอ้ ติด Teamfight Tactics ฮะมันเป็นตัวละครของ LOL ฮะเราเป็นเกมแนว chess ฮะ ลองไปเล่นดูนะใครชอบแนวนี้ก็สนุกนะครับแต่เกมนึงใช้เวลานานนะ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ เป็นเกมแนววางแผนนะฮะ tactic ประมาณนั้น เอาละก็ จบเกมที่2ไปฮะเดี๋ยวไปพบเกมที่3ฮะ เอาละฮะมาพบเกมที่3ครับเจอมิวสิก48ฮะในแรง 945,000นะ ผมก็ 967,000นะฮะ ดูตัวเรามาดูผู้เล่นนะ มาอยู่ในแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับมีเม็ดฟ้าเม็ดเขียวเม็ดม่วงและเม็ดส้มฮะโซคราเตสเม็ดส้มนะ ฝั่งตรงข้ามฮะ4-2-4ฮะนาโปลีเช่นเดิมฮะ หรือเปล่า กูลูเชฟสกี้โอ้หน้าเป้าเป็นเฟอร์นันโดตอเรสฮะ โซคราเตสขึ้นมาชิโนล่าด็อกบาครับแทงขึ้นบนไปมิเชลบัลลักแล้วเล่นเชงเรียบร้อยสิครับ โอ้ มิเชลบัลลักฮะ ได้บอลจังหวะแรก โอ้แล้วเลนเชงยังใช้ได้อยู่นะครับภาคนี้นะฮะแต่ใช้ได้ทีเดียว ทีเดียวมันก็เหลือเฟือนะท่านผู้ชม เนี่ยฮะ โอ้โห แต่ผมชอบภาคนี้คือมันมีการ tackle หนัก เนี่ยมันจะ ทำให้เกมเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะฮะแต่ก่อนมันวิ่งชนมันได้แค่อ่านเกมไงอันนี้มันเพิ่มการ tackle หนักฮะยืน tackle เข้ามาด้วยนะมันก็เลี้ยงผ่านยากขึ้นนะครับถ้าคนอ่านจังหวะเก่งๆนี่รู้เรื่องกุลิตแย่งบอลได้ฮะ โอ้แล้วแซะได้บอลเฉยโอ้ตัวละครเก่งมันดีอย่างนี้นี่เองฮะอันนี้เป็นเกมที่3นะฮะ ลงแรงนะฮะ รู้สึกว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากซื้อผู้เล่นใหม่เนี่ย เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย บอกตรงเลย อันนี้ขนาด train แค่เลเวล5นะครับ เลเวล5เลเวล8เอง10บางตัวนะยัง ค่อนข้างที่จะบังคับเข้ามือเลยทีเดียวอะโอ้ถ้าเลเวล20 30นี่ขนาดนั้นเอาแล้วมาฮะ ไม่20 30แม่งต้องไม่ต้องพูดถึงผมเจอมาแล้ว แม่งพลิกหายเลยอะ พลิกปุ๊บกองหลังผมแม่งไปแล้ว คาร์ลอส อาเบโตฮะ มาทิอุสเปลี่ยนแกนมาจอร์ดี้อัลบา จอร์ดี้อัลบาเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันวิ่งเร็วแล้วก็เปิดบอลดีนะฮะ ด็อกบา แล้วโอ้ม้วนนะได้ไหมเอาแล้วจุดโทษฮะลูกนี้ดีเย่ด็อกบา โอ้ยด็อกบาม้วนนะสุดๆไปเลย โดนลงบองโอ้โหเข้าหน้าต่างฮะอย่างคม พูดถึงจอร์ดี้อัลบาต่อ มันวิ่งเร็วอะ เปิดบอลดีแต่ข้อเสียมันคือ ผมจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดเกมเนี่ยจะเสียประตูจากลูกโหม่งนะ จากอัลบ้าน่าจะโหม่งมืด เนี่ยครับข้อเสียที่เจอเลยหลักๆเลย แต่นอกนั้นผมว่ามันดีแย่งบอลดีวิ่งเร็วเอาละฮะมาละฮะจูดเบลลิงแฮมม้วนอยู่เอาแล้วเปิด โอ้มาดินี่ผม วิ่งถอยหลังฮะเสียหลักเป็น เฟอร์นันโด ตอเรสฮะ เขาหันหน้าเข้าประตูครับแน่นอนครับ มันจะ เขาเรียกอะไรแรงโมเมนตัมมันจะดีกว่านะนี่ฮะโอ้โหชิงจังหวะโมง จากมาลดินี่ฮะ กองหลังระดับตำนานนะ ที่ 3-5 ครับนำอยู่2-1อะ จะเดียวมาม้วนกลับมาร่องบ้องโอ้ไม่ส่งฮะ เห็นรถส่งให้เราวิ่งฮะ เอาละฮะด็อกบาชิโนล่าแล้ว fake shot มาเอา ชิโนล่าฮะ เต็มข้อครับ3-1ฮะ โอ้ยเดวิดชิโนล่าเม็ดเขียวฮะ คือจะบอกก่อนตอนแรกอ่ะผมซื้อไอตัวไม่ได้ตีบวกใช่ไหมแล้วผมมาเลื่อนดูไอตัวตีบวกอ่ะ แม่งแพงกว่าไอเม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินอ่ะแพงกว่าไอตัวไม่ได้ตีบวกอ่ะแค่ไม่กี่ล้านเอง ผมก็เลยแบบเอ้าอย่างนี้ผมมีเงินเหลืออยู่ผมก็ขายตัวเก่าออกแล้วก็ไปซื้อพวกเม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงมาเล่นนะ เพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทเองฮะ ก็ได้ตัวเก่งๆไม่ต้องไปบวกเองเนี่ยฮะพลาดครับเอาบาร์เนี่ยแหละลูกเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันจะเสียจังหวะแบบเนี้ยคือแม่งวิ่งเร็วไป ใส่เกียร์หมาแต่แม่งไม่ได้ดูบอล โอ้แล้วเปิดสวยนะจูดเหรอ นี่ฮะโอ้โหแล้ววิ่ง ถลายไปเลยฮะเป็นคูลูเซฟสกี้ฮะของสเปอร์นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าผิดขออภัยด้วยฮะ จบครึ่งแรกครับนำอยู่3-2ฮะ มันเลยทีเดียวครับ เกมนี้ 4-2-4 ครับอันนี้เป็นเกมที่3นะฮะ เนี่ยเอาบ้าแต่ว่าตอนเนี้ยนะปัจจุบันเนี่ยที่อัดคลิปอยู่เนี่ย ผมซื้อซัมเปต้ามาแทนละแทนไอ อัลบ้าละ ซัมเปต้าก็30 ล้านอยู่นะ เม็ดอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูว่าจำไม่ได้ เอา เอ้ยไม่หลอนเอาแล้วโดนแย่ง เดี๋ยวตอนนี้ต่อไปก็พยายามที่จะหาซื้อนักเตะมาตีบวกเม็ดนะครับให้มันเลเวลสัก เลเวล10ทุกตัวก่อนน่าจะดีตอนนี้มัน ยังเลเวลน้อยอยู่แต่เวลาเลเวล10อ่ะผมเสียดายตัวจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่าตัวละครหนึ่งอ่ะมันออกใหม่เรื่อยใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้นานเท่าไหร่ฮะลูกุลิตฮะแล้ว fake shot มาม้วนอยู่ กุลิตนะฮะตัดเข้ากลางได้ไหมไม่ได้ฮะ เอาแล้ว คุกคิกอยู่ เอาบ้านี่ฮะดูแล้วเปิดเอาบ้านะเข้าหัวเลยฮะ เนี่ยที่ผมบอกคือจุดเด่นอัลบ้าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าจากฝั่งขวาผมอะคาร์ลอสอัลเบโตเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้ แล้วก็เปิดไม่แม่นขนาดนี้แต่อัลบ้าเนี่ยมันเปิดดี เนี่ยฮะ มันเปิดดีนะฮะ 4-2 แล้วฮะนาทีที่เท่าไหร่วะเนี่ย61ต่างซ้ายบ้างฮะเป็น เจลูก้าซัมบรอตา ลูดิอาซเอาแล้วเล่นเชงมาแล้วจะสับไม่สับเพโนตอเรสแล้วจะยิงฮะไม่ผ่านฮะ จะสวนกลับเร็วฮะชิโนล่าคูด็อกบาแต่ภาคนี้มันดีอย่างหนึ่งคือนักเตะมันไม่เหนื่อยเอาแล้วโอ้โหแล้ววิ่งเลยกระฉูดพูดพลาด โซคเตสฮะทำไงฮะ ทำไงฮะเอ้ยโอ้โห โอ้โหจริงๆถ้าจริงๆเลยอ่ะผมยิงนะแต่ไม่รู้ว่ามือไปโดนอะไรมันเลยเป็นลอกนะครับ ชิโนล่าฮะ โดนคายวอลเกอร์ เอาแล้วตัดบอลโอ้โหเอาบ้าไหมวิ่งแซงฮะ มาซิอุส โอ้โหลอง การต่อบอลหน้ากรอบเขตโทษนะฮะมัตติวุฒิเราแทงมามัตติวุฒิ เฮ้ยกองหลังกองกลางผมเหนียวว่ะเขาขึ้นบอลไม่ได้เลยแล้วอ้าวซ้ายหลุดฮะ มัตติวุฒิขึ้นบอลมาได้บอลเก็บบอลได้โอเค เอาบ้าเปิด เฮ้ยยังได้บอลอยู่วะโอ้โหนักเตะตัวใหญ่มันดีอย่างนี้นี่เอง แล้วจะสวนกลับมาติดลงบ้องอีกโอ้ตายตายเหนื่อยเหนื่อยเกมนี้ fake shot จิโนล่าเปิดไหมไม่เปิดม้วนอยู่แล้วไมโล โอเคฮะก็จบไปแล้วฮะ เกมที่3ชนะไป4-2สรุปนะฮะ ผมซื้อนักเตะใหม่เนี่ยทีมมันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะแล้วถ้าในอนาคตเดี๋ยวถ้าผมเลเวล10ทุกตัวเดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปลองเล่นดูนะฮะโอเคฮะฝาก Buffalo GOAL ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ